จันทราอัสดงตอนพญามารในวัยบทสี่ ถานไถจิ้นเอ่ยทักคุณหนูสาม หลีซูซูขมองเขาอย่างระแวดระวัง ว่าไปก็น่าขันถานไถจิ้นเป็นสามีที่ถูกต้องตามประเพณีของเย่ซีอู้กลับได้แต่เรียกนางว่าคุณหนูสาม การแต่งงานระหว่างสองคนล้วนเป็นเหตุไม่คาดฝันทั้งสิ้น เจ้าของร่างเดิมรู้ว่าองค์ชายหกต้องใจพี่สาวสายรองของตนเยี่ยปิงฉางไฟริษยาแผดเผาจิตใจนางจึงคิดแผนการโง่เง่าออกมาโดยวางยาพี่สาวสายรองระหว่างงานเลี้ยงในวังหลวงหมายจะทำลายความบริสุทธิ์ของนาง คาดไม่ถึงว่ายามิได้ออกฤทธิ์กับคุณชายเสนาบดีอ้วนท้วนอัปลักษณ์และพี่สาวสายรองของตนกลับออกฤทธิ์กับตนเองและถานไถจิ้น สิ่งที่ทำให้เจ้าของร่างเดิมยิ่งรู้สึกอัปยศก็คือทั้งที่ถานไถจิ้นโดนฤทธิ์ยาเหมือนกับตน แต่เด็กหนุ่มที่อ่อนแองดงามผู้นั้นนอกจากใบหน้าแดงก่ำแล้วกลับไม่มีอาการตอบสนองอื่นใด สุดท้ายยังคงเป็นเย่ซีอู้ที่ทนไม่ไหวสั่งให้เขาช่วยเหลือนาง เด็กหนุ่มมองนางอย่างเยียบเย็นสุดท้ายก็มิได้เคลื่อนไหว เขานั่งอยู่ตรงมุมใช้แววตาสุขุมเย็นชามองร่างของสตรีสูงศักดิ์ผู้นี้บิดเร่าไปมา เปล่งเสียงครางกระเสาพลางดึงถึงอาภรณ์ของตนเอง ด้วยห่วงเรื่องชื่อเสียงและความบริสุทธิ์เจ้าของร่างเดิมจึงต้องแต่งงานกับถานไถจิ้นอย่างไม่เต็มใจ ทุกครั้งที่ย้อนนึกถึงแววตาของเด็กหนุ่มเจ้าของร่างเดิมเป็นต้องรู้สึกอัปยศอดสู เขาทำเช่นนี้ได้อย่างไรใช้สายตาราบเรียบไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อยมองดูนาง ดังนั้นการแต่งงานครั้งนี้จะว่าไปอันที่จริงก็คือเรื่องงามหน้าที่คุณหนูสามก่อขึ้นเอง ทว่าเรื่องนี้ไม่กระทบต่อการชิงชังถานไถจิ้นของเจ้าของร่างเดิม หลีซูซูก็นับได้ว่ามีความคิดเดียวกับเจ้าของร่างเดิมแม้ว่าเหตุผลจะแตกต่างออกไป เจ้าของร่างเดิมรังเกียจชาติกำเนิดอันต้อยต่ำของถานไถจิ้นหลีซูซูกังวลกับกระดูกมารในตัวเขาที่เพียงพอจะทำลายล้างโลก หลีซูซูถามขึ้นเจ้ามาด้วยเหตุใด ถานไถจิ้นมองท่าทีไม่ชอบใจที่นางแสดงออกมาก่อนตอบเสียงแหบท่านแม่ทัพบอกว่าไทเฮาเรียกตัวข้าเข้าวัง บอกให้ข้าไปพร้อมกับคุณหนูสาม ท่านพ่อข้าบอกว่าไทเฮาเรียกตัวเจ้าเข้าวัง หากคุณหนูสามไม่เชื่อ สามารถถามท่านแม่ทัพดูได้ เห็นสีหน้าเขาไม่เหมือนโกหกก็พลันกระจ่างแจ้งในของแม่ทัพใหญ่เยี่ย เพื่อให้ไทเฮาไม่แตะต้องหลีซูซูทั้งยังสามารถให้หน้าไทเฮาอย่างเต็มที่จึงผลักคนผู้หนึ่งออกมารองรับอารมณ์ ถานไถจิ้นเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดฐานะของเขาชวนกระอักกระอ่วนและมีความพิเศษจื้อจือผู้หนึ่งที่ไร้ที่พึ่ง ทั้งยังได้ชื่อว่าเป็นสามีของหลีซูซูหากเข้าวังไทเฮาอยากกอบกู้หน้าตาให้องค์ชายหก ต่อให้ถานไถจิ้นไม่เกรงว่าก็คงหนังหลุดออกมาชั้นหนึ่ง แม่ทัพใหญ่เยี่ยต้องการให้หลีซูซูพกที่ระบายอารมณ์ติดตัวไปด้วยนั่นเอง หลีซูซูมองถานไถจิ้นเขามีสีหน้าเฉยชาคล้ายคุ้นชินนานแล้ว เห็นทีเขาเองก็รู้ว่าประโยชน์ของเขาคืออะไร หลีซูซูคิดถึงชะตาอายุสั้นของตน นางเท้าคังเอ่ยถามถานไถจิ้นเจ้าแค้นสกุลเยี่ยของพวกเรามากเป็นพิเศษใช่หรือไม่ ไม่พูดถึงสกุลเยี่ยแคว้นสยาทั้งหมดล้วนมิได้ปฏิบัติต่อถานไถจิ้นเหมือนเขาเป็นมนุษย์ ทว่าสถานการณ์เป็นเช่นนี้แล้ว หากหลีซูซูมาถึงโลกใบนี้เร็วขึ้นหน่อยย่อมสามารถหยุดยั้งไม่ให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ แต่บัดนี้นางกลับทำได้เพียงป้องกันมิให้กระดูกมารในตัวของเด็กหนุ่มฟื้นตื่นขึ้นมา เขาตกอยู่ในสถานการณ์ย่ำแย่เช่นนี้หากกระดูกมารฟื้นตื่นมิเพียงสกุลเยี่ยแต่สามพิภพล้วนต้องรับเคราะห์ นางลองหยั่งเชิงดูว่าในใจของถานไถจิ้นมืดมนเพียงใด ถานไถจิ้นมองนางแวบหนึ่งพลางเอ่ยตอบไม่ใช่หลีซูซูเชื่อก็บ้าแล้วเมื่อสิ่งชั่วร้ายโดยกำเนิดฟื้นตื่นจะต้องใช้โลหิตของคนนับไม่ถ้วนเช่นสังเวย คุณหนูสามใช่รังเกียจข้ามากเป็นพิเศษหรือไม่หลีซูซูคิดไม่ถึงว่าถานไถจิ้นกลับมีความกล้าที่จะย้อนถามตนเช่นนี้นางไม่จำเป็นต้องโกหกใช่แล้วอย่างไร เพราะเหตุใดถานไถจิ้นถามนางต่อ เขารู้สึกถึงความแตกต่างได้รางๆเย่ซีอู้ในอดีตรังเกียจฐานะของตนแต่เย่ซีอู้ในตอนนี้ เขาเห็นนางยิ้มให้กับพวกชุนเถาและซีซี รังเกียจก็คือรังเกียจไหนเลยต้องมีเหตุผลมากมายถึงเพียงนั้นถึงอย่างไรนางคงมิอาจบอกเขาได้ว่า อนาคตเขาจะเป็นอย่างไร ถานไถจิ้นมองนางแวบหนึ่งไม่เอ่ยอะไรอีก หากเป็นเย่ซีอู้ในอดีตไม่มีทางตอบคำถามของเขาแน่นอนแค่คุยกับเขายังรังเกียจว่าเขาต้อยต่ำหลีซูซูมองเห็นความงุนงงจางๆจากสีหน้าเขาเด็กหนุ่มตรงหน้ายังมิใช่จอมมารในอีกหลายปีให้หลัง ที่ผู้คนแค่ได้ยินชื่อก็ขยาดกลัวเขางดงามและอ่อนแอไม่มีพลังในการจู่โจมแม้แต่น้อยนิด แม้แต่ศิษย์น้องเล็กฝูหยาในสำนักเซียนก็ยังแข็งแกร่งกว่าเขา ถานไถจิ้นแผ่กลิ่นอายของคนป่วยออกมาหลายส่วนการทรมานเมื่อ2 วันก่อนเอาชีวิตเขาไปครึ่งหนึ่งแล้วหลีซูซูคิดในใจหากถานไถจิ้นยังจะตามนางเข้าวังเดาว่าครึ่งชีวิตที่เหลือต้องจบสิ้นแน่นอน พอคิดถึงการบรรเทาอาการเจ็บป่วยให้เขาอย่างเร่งด่วนเมื่อคืนนางก็เหนื่อยใจแล้วจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หาย เจ้ากลับไปเถอะอย่าตามข้ามา ถานไถจิ้นเองก็มีได้มีความคิดอยากจะรับโทษแทนเย่ซีอู้อยู่แล้ว ทว่าเรื่องนี้เย่ซีอู้ไม่ควรเป็นฝ่ายเอ่ยออกมา สตรีผู้นี้โอหังเผด็จการแต่กลับรักหน้าตาและกลัวตายเป็นที่สุดตามหลักนางควรรู้สึกโชคดีที่ ตนไปเผชิญหน้ากับไทเฮาแทนนางมิใช่หรือหลีซูซูเห็นเขาไม่ยอมจากไปคิดว่าเขาไม่อยากขัดคำสั่งเยี่ยวเซี่ยวจึงได้แต่พูดจายั่วยุเขาเจ้าเป็นจื้อจือที่ในอดีตแม้แต่นางกำนัลขันทียังรังแกได้ตามใจชอบเข้าวังมีแต่จะทำให้ข้าขายหน้าใสหัวไปเสียอย่ามาขัดขวางการพบองค์ชายหกของข้า พอถ้อยคำนี้เอ่ยออกมาหลีซูชูมองเห็นโทสเหยียบเย็นเสี้ยวหนึ่งในดวงตาเขาที่พบเห็นได้น้อยครั้ง ถานไถจิ้นพูดเน้นย้ำทีละคำฐานะข้าต่ำต้อยสร้างความอัปยศให้คุณหนูสามแล้ว ครั้งนี้เขาไม่ลังเลและไม่มองนางอีกหันหลังเดินกลับเข้าไปสีหน้างุนงงก่อนหน้านี้หายไปโดยสิ้นเชิง หลีซูซูยังไม่ถึงวังบรรทมของไทเฮาก็ถูกคนขวางไว้เสียก่อน เด็กสาวผู้หนึ่งที่สวมชุดเข้ารูปมือถือแส้กางแขนขวางหน้าหลีซูซูไว้ เย่ซีอู้หลายวันก่อนเจ้าผลักท่านพี่สะใภ้ของข้าตกน้ำวันนี้ยังกล้ามาวังหลวงอีกหรือ คิ้วทรงใบหลิวของเด็กสาวขี้ขึ้นด้วยความโมโหหลีซูซูด้วยท่าทางดุดันน่ายำเกรง หลีซูซูเกิดความฉงนในใจท่านนี้เป็นใครกันอีกเล่าดูแล้วไม่เหมือนพี่สาวสายรองผู้อ่อนโยนในตำนานของร่างนี้ ชุนเถารู้ว่าคุณหนูศีรษะถูกกระแทกจำคนไม่ค่อยจะได้จึงรีบเตือนสตินางเบาๆนี่คือองค์หญิงเก้า น้องสาวขององค์ชายหกเจ้ากะ พอชุนเถาพูดเช่นนี้หลีซูซูพลันกระจ่างในพริบตา คนที่ชิงชังเจ้าของร่างเดิมไม่รู้มีมากมายเพียงใดแต่องค์หญิงเก้าผู้นี้จะต้องอยู่ในลำดับต้นๆอย่างแน่นอน องค์หญิงเก้าเป็นที่รักใคร่นิสัยจึงไม่ดีนักไม่ถูกชะตากับเจ้าของร่างเดิมแต่กำเนิด แต่ก่อนเจ้าของร่างเดิมอยากแต่งให้พี่ชายนางยังถึงกับเคยลดศักดิ์ศรีไปประจบนาง กระนั้นองค์หญิงเก้ากลับไม่เหลียวแลสักนิดทุกครั้งล้วนแค่นหัวเราะราวกับมองแค่ปราดเดียวก็ ตระหนักถึงความคิดในใจของเจ้าของร่างเดิม เจ้าของร่างเดิมถูกปฏิเสธหลายครั้งรักษาหน้าไว้ไม่อยู่จึงไม่เสนอหน้าไปข้างกายองค์หญิงเก้าอีก แต่องค์หญิงเก้ากลับชอบเยี่ยปิงฉางเป็นพิเศษ ก่อนหน้านี้ตอนเยี่ยปิงฉางแต่งให้องค์ชายหกองค์หญิงเก้ายังตั้งใจแล่นมาดูหมิ่นเจ้าของร่างเดิมรอบหนึ่ง ทำเอาเจ้าของร่างเดิมโมโหจนร้องไห้ ครั้งนี้องค์หญิงเก้าก็มาทวงความเป็นธรรมแทนเยี่ยปิงฉางเช่นกัน ท่านพี่สะใภ้หกของข้าร่างกายอ่อนแอสตรีที่มีจิตใจเยี่ยงอสรพิษอย่างเจ้ายังจะผลักนางตกน้ำหากมิใช่เพราะเสด็จพี่ช่วยนางไว้ได้ทัน นางย่อมสุคนสิ้นหยกสลายไปนานแล้ว ท่านพี่สะใภ้หกจิตใจงดงามอ่อนโยนไม่ถือสาหาความเจ้า แต่ข้าไม่ละเว้นเจ้าหรอกองค์หญิงเก้าตวัดแส้หนึ่งทีแส้หวดลงบนพื้นเกิดเสียงดังเฉียบคม เย่ซีอูเจ้าประลองกับข้าสักตาหรือไม่ หลีซูซูแม้ถือคติหม้อเยอะไม่ทับร่างแต่นางยังคงอดพูดมิได้ ในเมื่อเป็นท่านพี่สะใภ้หกของท่านที่ตกน้ำ นางยังไม่ว่ากระไรท่านโมโหไปใหญ่เล่า นี่มิใช่สุนัขไล่จับหนูจุนจ้านโดยใช่เหตุหรือ หลีซูซูบังเกิดความสนเท่จริงแท้แต่องค์หญิงเก้ากลับรู้สึกว่าตนเองถูกล่วงเกินสีหน้าจึงย่ำแย่กว่าเก่า ไม่ต้องมาพูดเหลวไหลเจ้ากลัวองค์หญิงเช่นข้าใช่หรือไม่ นางเป็นคนอารมณ์ร้อนเอ่ยคำพูดนี้จบแซ่ก็หวดเข้ามาแล้ว ขันทีน้อยตรงหน้าหลีซูซูปราดเข้ามาขวางหน้าหลีซูซูไว้ตายแล้วองค์หญิงเก้าทำเช่นนี้ไม่ได้พะยะค่ะไม่ได้นะพะยะค่ะ หลีกไป แซ่หวดลงบนตัวของขันทีน้อยหลีซูซูเม้มปากแน่น นางปรับลมหายใจให้สงบมององค์หญิงเก้าพลางส่ายหน้าข้าไม่ประลองกับท่านที่นี่คือวังหลวง หากฝ่าบาทกับไทเฮาเอาผิดจะทำอย่างไร พอนางเอ่ยคำนี้ออกมาองค์หญิงเก้าโค้งริมฝีปากอย่างดูแคลน ใครๆต่างรู้ดีว่าแคว้นสยาส่งเสริมวิทวาทฮ่องเต้ผู้บุกเบิกบ้านเมือง ก็เข้าสู่มรรคาด้วยวิชายุทธนับแต่นั้นมาไม่ว่าขุนนางชนชั้นสูงหรือสามัญชนทั่วไปล้วนถือเอาทักษะเชิงยุทธอันแกร่งกล้าเป็นความภาคภูมิใจ ผู้แข็งแกร่งเป็นที่ยกย่องแคว้นสยาคือภาพสะท้อนที่แท้จริงที่สุดของคำกล่าวนี้ แม่ทัพใหญ่เยี่ยไม่เคยพ่ายศึกมาก่อน ดังนั้นฐานะของเขาในแคว้นสยาจึงสูงถึงเพียงนั้น บุตรชายคนโตของแม่ทัพใหญ่เยี่ยได้ยินว่าฝีมือก็ไม่ธรรมดาทว่าคุณหนูสามผู้นี้ความสามารถกลับไม่โดดเด่น มิได้สืบทอดลักษณะของบิดามาโดยสิ้นเชิง องค์หญิงก้าวฝึกยุทธตั้งแต่เล็กทุกครั้งล้วนสามารถเฆี่ยนคุณหนูสามสกุลเยี่ยผู้โอหังจนไม่เหลือศักดิ์ศรีได้ แต่องค์หญิงก้าวกลับมิใช่บุคคลที่สามารถล่วงเกินได้เยี่ยซีอู้อยากแก้แค้นก็ไม่มีปัญญา และเพราะเหตุนี้เองคุณหนูสามสกุลเยี่ยจึงทั้งโมโหทั้งหวั่นเกรงองค์หญิงก้าว องค์หญิงก้าวได้ยินหลี่ซูซูพูดเช่นนี้ก็ปักใจเชื่อว่าอีกฝ่ายกลัวตนนางเอ่ยขึ้นว่าในเมื่อตัวข้าองค์หญิง เป็นฝ่ายชวนเจ้าประลองเสด็จพ่อกับเสด็จย่าย่อมไม่ว่ากระไรอยู่แล้วเกิดเรื่องขึ้นมาตัวข้าองค์หญิงจะเป็น คนรับผิดชอบเองเจ้าเถอะแพ้แล้วอย่าได้เอาไปฟ้องแม่ทัพใหญ่เยี่ยเป็นอันขาด นางพูดพลางตวัดแส้เข้ามาอีกครั้ง หลีซูซูผลักขันทีน้อยด้านข้างออกนางกระจ่างแจ้งในที่สุดองค์หญิงก้าวรู้ว่านางจะเข้าวังจึงตั้งใจมารออยู่ที่นี่ตั้งใจจะเฆี่ยนนางสักรอบให้ได้เพื่อแก้แค้นแทนเยี่ยปิงฉาง องค์หญิงก้าวทำร้ายเจ้าของร่างเดิมจนเป็นนิสัยเจ้าของร่างเดิมแม้จะไร้กาจแต่นิสัยหยิ่งทะนงเป็นพิเศษ ไม่เคยเอาเรื่องนี้ไปฟ้องผู้ใด องค์หญิงก้าวเห็นหลีซูซูถอยหลบปากแดงก็โค้งขึ้นทันทีเด็กๆมอบแส้ให้เย่ซีอู้เส้นหนึ่ง เดิมที่หลีซูซูไม่อยากมีเรื่องโลกบำเพ็ญเพียรที่เต็มไปด้วยภัยพิบัติอันตรายให้ความสำคัญกับการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ทว่าโลกมนุษย์หาได้นิยมวิธีทางเช่นนี้ไม่พวกเขาชอบบีบมะพร้าวนิ่ม ในเมื่อหลบไม่พ้นหลีซูซูจึงตัดสินใจหยิบกิ่งไม้กิ่งหนึ่งขึ้นมาจากพื้น ไม่จำเป็นข้าใช้สิ่งนี้นางปักกิ่งไม้ไว้ข้างกาย เด็กสาวสวมเสื้อบุญมุมสีชมพูอ่อนตั้งท่าป้องกัน องค์หญิงก้าวโมโหจนหัวเราะออกมานี่เจ้ากำลังดูหมิ่นตัวข้าองค์หญิงหรือ หลีซูซูไม่อยากจะตอบคำเจ้าว่าใช่ก็ใช่แล้วกัน ประเดี๋ยวเจ้าอย่าได้ร้องให้เชียวองค์หญิงก้าวสะบัดแส้ฟาดไปที่หลีซูซูทันทีหลีซูซูใช้กิ่งไม้สกัดไว้แส้หวดถูกกิ่งไม้หักกระเด็นไปท่อนหนึ่ง ทันใด องค์หญิงก้าวคลี่ยิ้มเหยียดหยันหลีซูซูไม่เอ่ยอะไรเพียงโน้มตัวไปข้างหน้า เส้นทางแห่งการบำเพ็ญเพียรเดิมควรปราศจากความหวาดกลัวอยู่แล้วเจ้าของร่างเดิมกลัวองค์หญิงก้าว ทว่าหลีซูซูหาได้กลัวไม่นางใช้กิ่งไม้แทนกระบี่รับมือกับแส้ขององค์หญิงก้าวอย่างง่ายดาย วิชากระบี่ของนางได้เจ้าสำนักอูจีเป็นผู้ถ่ายทอดกระบี่สำนักอูจีประกายเยียบเย็นงดงามหนึ่งกระบี่ผ่าภูเขาฟันมหาสมุทรได้ ในร่างของเย่ซีผู้ไม่มีปราณวิเศษ มิอาจใช้เคล็ดกระบี่ชิงหงกระทั่งอานุภาพกระบี่1 ใน 100ส่วนก็มิอาจสำแดงออกมาได้ แต่สำหรับหลีซูซูแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว กิ่งไม้วกอ้อมแส้ดุดันอย่างปราดเปรียวประชิดไปตรงหน้าองค์หญิงก้าว เดิมทีแส้เป็นอาวุธในการต่อสู้ระยะไกลอยู่แล้วถูกศัตรูประชิดเข้ามาใกล้เช่นนี้องค์หญิงก้าวพลันลนลาน แขนถูกหวดเข้าให้หนึ่งทีเจ็บจนนางปล่อยแส้หลุดจากมือ อึดใจต่อมากิ่งไม้ก็ชี้ไปที่ลำคอขององค์หญิงเก้าแล้ว ชั่วขณะนั้นเององค์หญิงเก้าถึงขั้นรู้สึกว่าสิ่งที่ชี้คอตนอยู่เป็นกระบี่คมกริบเล่มหนึ่งนางถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ก่อนจะเท้าสะดุดและล้มลงบนพื้น นางกำนัลรีบเข้าไปประคองนางองค์หญิง องค์หญิงเก้าไม่อยากจะเชื่อว่านางพ่ายแพ้ภายในสามกระบวนท่าหลีซูซูเก็บกิ่งไม้กลับมาหากท่านไม่มีธุระอะไรแล้วข้าจะไปเข้าเฝ้าไทเฮา องค์หญิงเก้าใบหน้าแดงก่ำนี่เป็นไปไม่ได้ นางจะถูกกิ่งไม้ของเย่ซีอู้จู่โจมจนล้มลงได้อย่างไร ที่ผ่านมามีครั้งใดบ้างที่ไม่ใช่เย่ซีอู้มิอาจตอบโต้แม้แต่น้อยนี่ต้องเป็นความบังเอิญแน่นอน องค์หญิงเก้าไม่ยอมแพ้เก็บแส้บนพื้นขึ้นมาหยุดนะ แส้ตวัดเข้ามาอย่างเจ้าเล่ห์ชัดเจนว่าเล็งมาที่หน้าคนชุนเถาตกใจรีบขวางหน้าหลีซูซูไว้ หากแส้นี้หวดโดนหน้าของชุนเถาชุนเถาจะต้องเสียโฉมทันที แน่นอนหลีซูซูเห็นองค์หญิงก้าวไร้กาจเช่นนี้โทสะก็บังเกิด นางดึงชุนเถาและเขวี้ยงกิ่งไม้ในมือออกไป กิ่งไม้ถูกแส้ฟาดจนหักเป็นสองท่อนท่อนล่างตกลงบนพื้นท่อนลอยไปยังใบหน้าขององค์หญิงเก้า องค์หญิงเก้าเบิกตากว้างทันใด จังหวะที่กิ่งไม้กำลังจะกระแทกนั่งยายิง999มือเรียวยาวดุจหยกข้างหนึ่ง ก็เข้ามาสกัดกิ่งไม้ไว้ เสด็จพี่หลีซูซูเพ่งสายตามองไปบุรุษสวมเกี้ยวหยกที่ในตาสุกสกาวราวดวงดาว ในฤดูหนาวกำกิ่งไม้ไว้เขาสวมชุดคลุมยาวสีฟ้าอ่อนไหล่กว้างเอวศอกแขนเสื้อปักลายเมฆายามนี้กำลังขมวดคิ้วมองหลีซูซูหลีซูซูตะลึงงันพึมพำอย่างเหลือเชื่อศิษย์พี่ใหญ่ บุคคลตรงหน้ารูปโฉมเหมือนศิษย์พี่ใหญ่ของนางกงเหยียดจี้อู่ทุกประการเพียงแต่ร่างกายของศิษย์พี่ใหญ่ มีกลิ่นอายความเมตตาเยี่ยงผู้บำเพ็ญเพียรเพิ่มมาหลายส่วนส่วนบุรุษตรงหน้ากลับดูหล่อเหลายิ่งกว่า ไม่ทราบว่าน้องก้าวไปล่วงเกินคุณหูหนูสามสุลกุลเยี่ยที่ใดหรือคุณหนูสามถึงต้องลงมือรุนแรงถึงเพียงนี้ เซียวลินเอ่ยถามเสียงเย็นหลีซูซูได้ยินเสียงเขาแล้วในใจทั้งหวานทั้งขมชื่นถึงขั้นเกิดความรู้สึกน้อยอกน้อยใจมากมายเหลือเกิน น้ำตาใกล้จะกลั้นไม่อยู่เต็มที ทว่านี่หาใช่อารมณ์ของหลีซูซูสำหรับนางศิษย์พี่ใหญ่จิตใจกว้างขวางอ่อนโยนนางเคารพนับถือเขาเหมือนเคารพนับถือพี่ชายผู้หนึ่งเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดที่นางจะเกิดความรู้สึกน่าละอายอยากโผเข้าสู่อ้อมกอดเขาเช่นนี้ เห็นได้ชัดว่าอารมณ์ของเจ้าของร่างเดิมที่หลงเหลืออยู่กำลังแผลงฤทธิ์ นางเข้าใจในทันทีบุคคลตรงหน้าก็คือองค์ชายหกเซียวลิน ที่เย่ซีอู้รักจะเป็นจะตาย ส่วนศิษย์พี่ใหญ่ของหลีซูซูได้ต่อสู้เพื่อสรรพชีวิตในใต้หล้าจนตัวตายในศึกครั้งใหญ่ระหว่างเซียนกับมาร เมื่อนานแสนนานมาแล้วว่ากันว่าจอมมารเป็นคนลงมือฆ่าเขาด้วยตนเอง หลังจากนั้นคนรักของเขาเหยากวงเซียนจือก็ตายตามไปด้วย พอเห็นหลีซูซูจ้องเชียวลินตาค้างองค์หญิงเก้าก็กระโดดเหยียงทันทีเสด็จพี่ยังดีที่ท่านมาทันเวลา หาไม่แล้วใบหน้าของเจ้าอวีต้องถูกสตรีผู้นี้ทำลายแน่องค์หญิงเก้ากุมข้อมือที่ถูกหวดจนบวมอย่างคับแค้นใจ เซี่ยวหลิ่นเอ่ยถาม คุณหนูสามสกุลเยี่ยมีอะไรจะพูดหรือไม่ แววตาเขาเย็นซาเล็กน้อยหลีซูซูถูกเขาจ้องจนรู้สึกเศร้าใจ ก้าวข้ามกาลเวลามาหลายปีได้พบคนรู้จักอีกครั้งทว่าศิษย์พี่ใหญ่ ที่แต่ก่อนรักใคร่เอ็นดูนางบัดนี้กลับเป็นพี่ชายของคนอื่น เขาปกป้องเด็กสาวอีกคนหนึ่ง และเผชิญหน้ากับนางอย่างเย็นชา ก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดซับกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป